นอกจากนี้โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชครับ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเนี่ยทวิตภาพออกมาชื่อคุณ ChannJames บอกว่าฝนตกหนักและลมแรงมาก มีภาพของต้นไม้สูงใหญ่โอนเอ็นไปมา บางต้นสุดแรงต้านล้มลงกับพื้น จากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ฮะ ถ่ายออกมาจากโรงพยาบาล อีกหนึ่งโรงพยาบาลคือสิชล สิชลต้องผ่าตัดผู้ป่วยแม้จะไฟดับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิชลครับคุณหมออารักษ์วงศ์วรชาติได้มีการโพสต์ Facebook นะครับ บอกว่าคนไข้หนักทั้งหมดต้องผ่าตัดด่วน8รายเราต้องใช้ไฟฉุกเฉิน ยกเลิกผ่าตัดไปอีก11รายต้องรอก่อน การผ่าตัดท่ามกลางพายุขึ้นฝั่งไฟฟ้าดับทุกอย่างผ่านไปอย่างเรียบร้อย พอตกค่ำมาใหม่อีก3รายรายแรกนี่ครับตั้งครรภ์ความดันสูง คลอดปกติไม่สำเร็จจึงต้องผ่าคลอดเด็กปลอดภัย
ค่ะ
รายที่2คลอดยากปากมดลูก ไม่เปิดต้องผ่า รายที่3ท้องนอกมดลูกเสียเลือดมาก ทุกคนปลอดภัย หมอพยาบาลทำงานอย่างหนักท่ามกลางพายุและฝนที่ยังตกอยู่ อาหารมื้อเย็นของพวกเราชาวแพทย์และพยาบาลที่สิชลคือมาม่าครับอร่อยมาก เหนื่อยมาทั้งวันผ่าตัดช่วงไฟฟ้าดับ จำเป็นต้องลดกำลังเครื่องปรับอากาศทั้งโรงพยาบาล จะเปิดเครื่องปรับอากาศเอาไว้เฉพาะดูแลพวกเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์เท่านั้นอุปกรณ์บางตัวต้องควบคุมอุณหภูมิ
ค่ะ
นี่ฮะภาพของคุณหมอกินมาม่ากัน หลังจากที่เคสสุดท้ายปลอดภัย นี่คือที่โรงพยาบาล สิชล